วอลเมอร์และทีมงานของเขากำลังทดลองการใช้วิธีการรักษาแปลกๆ เช่น การใช้ร่างกายมนุษย์เป็นหนูทดลองในการเพิ่มอายุชีวิต หนึ่งในองค์ประกอบหลักของการรักษาที่สถานพยาบาลนี้คือ น้ำแร่พิเศษ ที่อ้างว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยมีชีวิตยืนยาวขึ้น แต่ในความจริง มันกลับมีส่วนผสมของสารพิษและสารเคมีที่ทำให้ผู้ป่วยตกอยู่ในสภาพ การบำบัดที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นการทดลองที่ไม่สามารถเปิดเผยแก่สาธารณะได้ ในที่สุดล็อกฮาร์ตสามารถเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับดรวอลเมอร์และประวัติที่ไม่เป็นที่รู้จักของเขา เขาคือส่วนหนึ่งของการทดลองผิดกฎหมายที่เกิดการอนุมัติจากรัฐบาลบางแห่ง แต่เขากลับมองว่าการทดลองเป็นวิธีการที่ทำให้มนุษย์ได้มีชีวิตยาวขึ้น โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับมนุษย์ เมื่อล็อกฮาร์ตรู้ความจริงทั้งหมด เขาพยายามที่จะหลบหนีจากสถานที่นี้ แต่เขากลับถูกขัดขวางจากดรวอลเมอร์ที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาไม่ออกไปเปิดเผยความลับที่เกิดขึ้น เขาต้องใช้ความกล้าหาญเพื่อช่วยเหลือฮันนาและหลบหนีจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ เมื่อล็อกฮาร์ตหลบหนีได้สำเร็จ เขาได้เปิดเผย เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับสถานที่รักษาพยาบาลแห่งนี้ และเปิดโปงการทดลองที่ผิดกฎหมาย แต่ในที่สุดเรื่องราวกลับมีความคลุมเครืออีกครั้ง เมื่อเราพบว่าน้ำแร่ที่ใช้ในการรักษาไม่ได้มีแค่สารพิษอย่างเดียว แต่มันกลับมีส่วนเชื่อมโยง กับวิธีการที่ทำให้ผู้คนไม่สามารถหนีจากสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญได้ A Cure for Wellness เป็นหนังที่ผสมผสานระหว่างการสืบสวน ความลึกลับ และความสยองขวัญที่ท้าทาย สัญชาตญาณของผู้ชม หนังเต็มไปด้วยการทดสอบขีดจำกัดของมนุษย์ในด้านจิตใจและร่างกาย ด้วยการเล่าเรื่องที่ลึกซึ้งที่เต็มไปด้วยการพัฒนาของตัวละครที่เข้มข้น ที่ทิ้งให้ผู้ชมได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ความยาวของชีวิต และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า